โอเคนะผมก็มาอยู่กับเกมเก้าเก้าเดย์นะมาเดี๋ยวพ่อตามมาเลย เด็ก มา อยู่ไหนเอ่ย
เลือดน้อยอยู่เลยรอเลือดแป๊บนึง
โอเคเคเคเลือดเลือดเลือดชุบเร็วนะนะ ชุบเร็วนะเกมเนี้ยเกมนี้มาขึ้นเร็ว โอเค โอ้ไฟกว่าจะ
เราให้มันได้ระดับห้าก่อนไหมถึงจะค่อยไปช่วยเด็ก หรือไงคือ
ไม่ นี่มา ต้องการหนังโง่ ได้แต่อะไรเนี่ย ได้แต่โสกลางทั้งนั้นเลย อาหารโสกลางไปช่วยเลย ไม่ต้องระดับห้าหรอกมามามา พ่อเลือดเยอะๆนะแล้วก็เลือดเยอะ ไปไปไป นี่ไงใกล้ๆกันเลย
โอ้โหหมาป่าบานเลย
ค่อยๆล่อ
ทำไงอ่ะ
นี่ไงมาตัวหนึ่งก็ช่วยช่วยโอ้ย ไว้ไว้ไว้โอ้
โอ้โหเลือดอาบ
โอ้ยโอ้ยเลือดจะอาบ
ไปเร็ว
จะ อ้า
ทำไมไม่รีบหนีไปล่ะ
ก็รีบหนีอยู่เนี่ยมันติดอะไรก็ไม่รู้อะ
แล้วก็ทำไงอ่ะ
แตกเลย แตกเลย ก็เก็บเราเข้าเข้าถุงไง ในสุดอะ จะดูเล่นเองโอเคมานี่นะหน้าจอของครูคิด เพื่อนเพื่อนผมใน รหัสรองไง <laughs>
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ ก็ค่อยๆล่ออย่าให้มันมาเยอะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ประเด็นคือมันมาเป็นพวกเลยอะ นี่นะ เนี่ยนะคือหน้าจอนะ โอ้ยกลางคืนจะมา
กับแคมป์ดีกว่า
กลับแคมป์ก่อน
ไฟก็จะเปียก
ไฟเปียก ไฟมันลดไม่เยอะนะถ้าเจอผ้าพันแผลก็ปล่อยเราเอาออกตัว ถ้าเจอผ้าพันแผล ไว้โอเค จะเรียนรู้แล้วมันวันความ นี่ไงที่ไหนสักแห่งป่าลึกอะ ก็คือเด็กนั่นแหละ เด็กเกม มา นี่นะรหัสรองนะเดี๋ยวให้ดูเลยนะนี่ ซูมซูมใกล้ๆเลย โอ้ ซูมใกล้ๆเลยทุกคนแล้วเอารหัสรองมาเล่นแทน นี่นะผมเล่นอย่างนี้ได้นะ เออดูสถานที่ตั้ง ย้ายย้ายไปทางนู้นแล้วก็นี่ เก่า ผมต้องหายนี่ด่วนเลยนะ ต้องหา อะไรด่วนเลยแหละ ด่วนเลย โห มันอยู่ใช่ปะ อยู่ใช่ปะ อยู่ไว้ทำไม ไม่ต้องอยู่ โห โอ้ย ไม่กล้าสู้เลย โอ้ย กวาง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ไอ้นกคูกแน่เลย ไป โห
เอาคู่แล้วเหรอ
นกคูกอะโห มาดูคือมันจะมาเร็วไหมอะ โอเค เข้า เข้าไฟทันทุกคน โอ้ เกือบแล้ว เกือบโดนเล่นแล้ว โอเค หมาป่า หมาน่าจะไปแล้ว หรือไม่ใช่ กวางน่าจะไปแล้ว กวาง กวาง กวางเวอร์ชันใหม่ กวางเวอร์ชันนกคูก เฮ้ย ไม่สุสานอะ โอ้โห คนเลือด สภาพ คนชุบตัวเองก่อนไหม โอเค แล้วก็เปิดนะ เข้าไป เปิดประตูนี่ใส่ถุงเลย เปิดหีบด้วยทุกคน เปิดหีบ เฮ้ย เราเปิดจากนี้ได้ เฮ้ย ได้เป็นไร โอ้โห เพชร เอาดิครับ เอ้ย ผมเปิดได้นี่น่า ลืมไป ไม่ได้
เจอเด็กแล้วเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเปิด
โอ้โหเลือดแดงแป๊ดเลือดแดงแป๊ด
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนมันเปิดหีบได้นะ เออเออเออ ไม่ได้อะทุกคน หัวไม่ได้ แต่เลือดแดงแป๊ดเลยทุกคน โอ้โห ทีนี้เอาละ เอาไงดีคน เอา เอาเนื้อก่อนดีกว่า เนื้อสเต็ก นี่ ไป เข้า เข้าคลัง
แอริโซนา
นี่นี่นี่เนื้อด้วย ไป ไป ก็ไปดิครับ ก็ไปดี ก็ไปดิครับเสร็จหล่อมีแลหล่อเดี๋ยวก็ไต่วันหล่อไปมาเหมาวัน นี่นะทุกคน หน้าจอของเด็ก เด็กแว้นนะ ดูไปนะทุกคน จนกว่าจะได้ไอดีชีพคืน สมรภูมิ โอ้ โอ้โหทุกคนเพิ่งรู้นะ มีอันที่เร็วกว่านี้นะทุกคนแต่ผมจะตกไปไหม อยู่ที่ดวงนะดวงดวงก็ไม่มาทุกทีทุกคน หืม ขนาดนี้ยากแล้วนะนะ นี่ทุกคนขนาดตบโดนนะ ยังไม่ดีอีกอ่ะ เนี่ยจนมืดอ่ะคน อืม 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 อืมโอ้ย อืม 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 ไม่โดนไม่ไม่โดน โดนโดนโอ้ยไม่โดน โอ้ย อืมโอ้ทุกคนไป ไปกลับบ้านก่อน เรียนรู้แค่เรียนรู้นั้นต้องคน เข้าใจ ได้ดิบดีนะ โอ้โหทุกคน นี่นะเด็กนี่ก็ไม่น่าจะได้ช่วยอะไรเลย โอ้โห ไปตกดีกว่า โหแล้วเท้ากระต่ายก็มาซะเยอะเลย เอาจริงๆอยาก อยากได้หอกแล้ว ไม่ได้หอกเลย สามสี่ ตัดไม้แป๊บทุกคน เฮ้ยเริ่มมีฝนแล้วฟ้าร้องโอ้โห โอ้ คนรีบก่อนเลยอยากได้หอกแล้วทุกคน ไปแล้วก็ขึ้น นี่คนลืมเลย เอาอะ พ่อค้าผมขนสัตว์ด้วยอยากได้หอก ผมอยากได้หอกนะ แต่พ่อพ่อพ่อค้าขนขอแป๊บนึง ได้หอกอะ เปิดแล้วได้หอกเลยได้ปะ คนผมขอ พันแผลก็ได้หอกก็ได้ทุกคน โอ้ ได้แล้วเออใช่ได้แล้ว ก็เกลือ เกลือ ขี้ขี้ขี้มันเลยเนี่ย เหมือนขี้มันเลย ขี้มันเทศเลยเนี่ยดูดิ มันเทศจัด เนี่ยเดี๋ยวนะไอ้หนังนี่ไงหนังสติ๊ก หนังสติ๊กก็ดีนี่ขอหอกเลยมา ปืนไม่เอาหรอก ปืนไว้ไอ้เด็ก เวนเวนเด็กที่ตายไปแล้วอะ โอ้ย เอาใช่ปะนี่ แป๊บนึงขอจัดของก่อนไว้ที่ นั่นแหละโอ้โหไฟสภาพ ตัดไม้ด่วนทุกคนตัดไม้ด่วน ว่า ไอ้ขวานแดงนี่คือเทพเลยนะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนเวลาหนึ่งนาที เดี๋ยวรีบไปหาอะไรก่อนดีกว่า นี่ไงตรงนี้ ถึงได้ภาพชัดเจนเอ้าทิ้งศัตรูเฉย เอา เรียบร้อย สู้แล้ว เฮ้ยผมอยากได้เนี่ย เร็วอยากได้ปืนปืน โอ้ไฟฉายได้แล้ว เนี่ยนี่ไงใช่ปะโอ้นี้บุกไปแล้วนี่ ใช่บุกไปแล้วเนี่ย โอ้โหทุกคน สภาพดูดิ ดูดิ ดูดิอ่ะ เอ้ยปืนเอ้ยไม่ใช่กระสุน พูดผิด อะไรอ่ะสุสานปะไม่ใช่ไอ้ ลาวาแน่เลย ไอ้หอกต่อสู้เลย ขอให้ได้ปืนตรงนี้แหละ คนตายแน่ทุกคนโห กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน อ้า โอ้โหทุกคนไฟสภาพ มีนะคน <laughs>
โอ้ย
โอ้ ไม่ใช่ อะไรจ๊ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนนี่ไงนี่ไง เอาไป ใช้หอกใช่ปะใช้หอกใช้หอกคู่ได้
แล้วคุณจอกโจ้เขตหลังคาเมือง
คุดเดียดคุดเดียดคุดใดคุดใด
เป็นงานคุณมาตลอดตั้งแต่แรกเลย
โอ้โหเลือดโอ้
แต่ลุยหน้า
ไอตัวธนู
จะไม่มีใครสะใจไป
ไอตัวธน
ก็จะตีโดนจนข้างท้ายเลยละสิ
ู ไอตัว ธนู
วันนี้เป็นครั้งที่ห้า
ไอตัว
สำเร็จการตั้งฐานในพวกเหนือูสำหรับ
ธน โอ้เสียเปรียบแน่ไอตัวธน
และเคยทำงานร่วมกับ ตั้งแต่วันูแรก
ไอตัวธนู
ผู้ถือธง
โอ้ เสียเลือดเลยทุกคน
เขาอยู่กับเรามาสิบแปดปี รอดไป
โอ้ยไม่ใช่เอาแล้วโอเค
ขนาดคุณ ได้ทุนฝึกในร้อยแต่นี่แหละนรกที่รับจ้างปริญญานิติศาสตร์จาก
เอ้า โอเคสิบสองวัน
ยู เอ็น ซี
โอเคผมก็ขอแค่นี้ก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ
เรา
บ๊ายบาย
ขอ